ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
สวัสดีทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดทีม สำหรับการ full team ลิเวอร์พูลกันนะครับ หลายคนก็ขอเข้ามาเยอะหลังจากที่ผมรีวิวตัวต่อตัวไปหลาย ๆ ตัวที่เพิ่มเข้ามาทีม แต่ว่าก็ไม่เคยเล่นอ่าโหมด manager เลยนะครับ หลายคนก็ถามว่าถ้าเราจะ full team ในส่วนของทีมลิเวอร์พูลเนี่ย สามารถที่จะอ่าเอาไปเล่น manager ได้ไหมนะครับ ผมก็ต้องบอกว่ามันเล่นได้นะครับ มันอยู่ที่การปรับตัวแล้วก็จริง ๆ เราหาตัวสำรองพวกที่มันเป็นอ่าตัวตำนานอะไรพวกเนี้ย มาสำรองได้นะครับ เพื่อให้ตัวมันเก่งขึ้นนะครับ เพื่อให้ทีมของเรามันน่ามันมันน่าเอาไปสู้ขึ้นนะนะ เพราะว่าตัวใหม่หรือว่าเป็นตัวปัจจุบันเนี่ย บางทีมันก็มาแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาจัดทีมคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้มันเป็นอ่าทีมที่ผมเล่นอยู่เนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาอ่าแม็กเลเตอร์เข้าไปนะครับอ่ากุลิตไม่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวนะแม็กเลเตอร์ฝั่งนี้แล้วกัน มูเซล่ามูเซล่าไหนนะเดี๋ยวนะ มีตัวไหนบ้าง เวียดมาแทนได้ไหมมูเซล่า มูเซล่าก็ โอ วี อาร์ สุดนะ แต่ว่าผมเปิดได้สองตัวมูเซล่า เจ เนี่ยเปิดได้สองตัวเนี่ยมูเซล่าเยอะจัด อ่ะ เมื่อกี้เห็นเคอร์เคสเดี๋ยวนะ มีเคอร์เคส โอเค เคอร์เคสเคียซ่าเคียซ่าแทนเมสซี่เลย นะครับเคียซ่านี่เล่นได้สองตำแหน่งนะครับเอ้ยนี่ไงซาร่าซาร่า ซาร่านี่แทนเปเล่ไปเลยเล่นหน้าได้นะครับ แล้วก็อ่านี่ไงกักโปเล่น แอล ดับเบิลยู ได้โอเค ซาร่าผมว่าเดี๋ยวผมเอาซาร่ามาเป็นตัวสำรองแล้วกัน นะเพราะอยากอยากลองเล่นเคียซ่าเหมือนกันนะครับ อ่ะน่าจะได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้อ่าซื้อในส่วนของอ่า ซี บี นะครับที่เป็นตัวปัจจุบันนะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูที่เป็นปัจจุบันนะครับ อันนี้คือ ไอ ดี หลักนะครับ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะเอา ไอ ดี รองอ่ะฟูเพราะมันเต็มแล้วไงนักเตะลิเวอร์พูลมันครบหมดแล้วที่เราเคยเราเคยลงรูปไปนะฮะแต่คราวนี้เราจะมา full ใน ไอ ดี หลักเลยนะครับ เนื่องจาก ไอ ดี หลักมันพอที่จะมีเหรียญอยู่บ้างนะครับ เราจะได้ซื้อได้นั่นเองนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ให้มันเปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนเลย ผมจะใช้เซตนี้นะครับ เล่นทั้งหมดเลยในโหมด Manager หมดก็คือหมดนะครับ จะดูว่ามันพอไหวไหมนะครับกองหลังนี่ใช้มาเชโน่นะครับอ่าช่วยนิดนึงนะครับ เป็นอ่า ก็ลิเวอร์พูลอีกหนึ่งตัวแหละนะครับ แล้วก็ประตูใช้เป็นดูเด็กนะครับ แล้วก็อ่าเคอร์เคส อ่าแล้วก็ อ่าคาร์เกอร์นะครับ แล้วก็ฟิมปงนะครับ สี่ตัวหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เอาไว้เฉยๆไม่ได้เปลี่ยนหรอก นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในทีมกันดีกว่า ในแผนดีกว่าว่าเราจะเล่นเป็นอย่างไรบ้างในโหมด Manager นะครับ
อ่ะมาดูในส่วนของเกมแรกของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับคนที่อ่าขึ้นแดงมาแล้วก็สามารถเล่นได้นะนะครับ ใครที่ยังไม่ขึ้นนะใครที่ยังไม่ได้ขึ้นแดงก็สามารถอ่าลองเอาไปเล่นดูได้นะครับ ใครที่ full ลิเวอร์พูลนะครับ เทคนิคก็ยังใช้เป็นเทคนิคเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เป็นเทคนิคที่เคยอ่าให้ไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวมารอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ และนี่คือ full ลิเวอร์พูลนะครับคร่าวๆนะครับ เอามาเล่นในโหมด Manager ในแผน สี่ สาม สาม Attack นะครับ เจอฝั่งตรงข้าม โอ้โห เปเล่ แล้วก็เอ็มบัปเป้ โอ้โห ตัวจี๊ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาดูซิว่าเราจะสู้ได้ไหมนะครับ น่าจะ meta ทั้งหมดเลยนะครับ โดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรนัลดินโญ่หรือว่า อ่า เบล นะครับ อ่า ไปครับ เอติเก้ แมกกาเลเตอร์ยกข้ามหัวไปลูกนี้น่าจะเป็นประตูไหม ไม่ได้ครับ โอ้โห ฝั่งเขานี่ซีดานด้วย เบลด้วย เอ็มบัปเป้ โรนัลดินโญ่นี่ก็น่าเล่นนะตัวนี้ โอ้โห เบลยิงไกลครับลูกนี้ อุ้ย เกือบเข้า โอ้โห เกือบเข้าฮะทุกคน เสียววาบเลย ชนเสาเฉยฮะ เห็นเงาอยู่ในประตูแล้วคิดว่าจะโดนแล้ว เก้จ่ายเข้าในมาที่ เวียดครับ แล้วก็กาเฟนแบท เวียดครับ เปิดโยนมาลูกนี้ โอ้โห มีโอกาสสูงครับ แต่ว่าไม่น่าทันนะ แล้วก็ออกหลังไปนะครับ เป็นฝั่งขึ้นเกมจากฝั่งเขานะครับ มานะครับ คัมเบล ซีดานนะ แกริตเบลฮะ เบลว่าไง ฟิมปงฮะ ใช้ฟิมปงเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะฟิมปงตัวใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โห โอ้โห เกือบโดนอีกแล้ว แล้วมันยิงไกลกันจัดๆเลยวะ ยิงไกลกันจัดเลยอะตอนเนี้ย น่ากลัวอยู่ น่ากลัวอยู่ โอ้โห มีสะดุดบ้างนะทุกคนนะ เป็นที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ สะดุดตอนนี้ ฝั่งเราที่จ่ายบอลไม่ค่อย ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เฮดเวสก็ไม่ค่อยตรงหรอก บางตัวนะ บางตัวมันก็ส่งไม่ค่อยตรงนะทุกคนนะ เปเล่ อื้อหือ นี่ไง ดูเด็ก ยังได้เซฟนะทุกคนนะ แต่เป็นลูกเปิดมุมฮะ ไป ออกนะ <laughs> ผมก็ว่ามันวิ่งทันนะ ทำไมจู่ๆมันออกเฉยเลย เอาไปครับ
ไหวก็บอก เวียดไปแม็กเลเตอร์ เอริเก้ครับส่งที่เคียซ่าเคียซ่าจ่ายเข้ากลางคืนไปที่แม็กเลเตอร์แล้วยังไงครับมีโอกาสเสียบอลสูงมากและก็เสียบอล ได้คืนจากเคียซ่านะครับจ่ายมาครับเคเฟนแบกยกข้ามไปยังไงครับเคียซ่าลูกนี้ยังไงหักหลบแล้วหมุนโอ้ยสะดุดนิดนึงแล้วยิงด้วยขวาครับไซก้อยแล้วเป็นเคียซ่าครับโอ้โหทำประตู ลูกแรกครับ ในนาทีสี่สิบห้า อู้ดูภาพช้าแล้วกันนะเพราะว่าเมื่อกี้มันสะดุดเนาะ นี่ครับเท้าขวาครับ ปั่นไซก้อย จัดจาน และนี่คือฟูลลิเวอร์พูล หมดเวลาในครึ่งแรกเดี๋ยวมาต่อกันในครึ่งหลังนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ การฟูลลิเวอร์พูลลงเมเนเจอร์นะฮะ มา บริการเอเบเป้ โคเวล บริการจ่ายมาครับที่เปเล่แล้วยังไงครับโอ้โหจ่ายหลุดมาโรนัลดินโญ่อย่างนี้ถวายผ่านนะทุกคนนะ โอ้โห โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบแปด เม็ดส้มนะ จัดจ้านจัดเลยฮะ โอ้โหดูภาพช้าครับ มันหลุดเดียวแล้วมันยากแล้วมันทะลุช่องมาแล้วอะ แทบไม่มีโอกาสมันไม่มีโอกาสอยู่แล้วถ้าประตูไม่เข้าไปชาร์จได้อะไรอย่างนี้นะ ไปครับเอริเก้จับที่กักโปเวียดไปที่กาเฟนแบกกาเฟนแบกไหลยาวเข้ากลางที่แม็กเลเตอร์ยังไง กาเฟนแบกครับออกข้างไปถึงเคียซ่านะครับ อืมแล้วกาเฟนแบกครับดึงกลับมาโอ้โหลูกนี้แล้วซัดไก่เรียบร้อยฮะจากแม็กเลเตอร์ฮะโอ้โหแล้วเป็นลูกที่สอง ขึ้นนำนะฮะตอนนี้สองประตูต่อหนึ่ง โอ้โหดูฮะจังหวะ ไม่น่าได้แต่ก็นี่ฮะ ยิงหักข้อเลยฮะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โอ้โหดูฮะ มันยากนะ ที่จะเล่นแบบเนียนๆได้อือ โอ้โหกระโดดล้ม <laughs> กระโดดมงล้มเฉย อ่ะ ไปครับ อืม โอ้โหซีดานอืมยังเซฟอยู่ฮะดูเด็กผม ถือว่าได้การอยู่ โอ้โหได้ไหม เปิดยาวลูกนี้ไปแล้ว โอ้โหแล้วมันเข้าแล้วนะที่มันมงอ่ะมงเข้าทุกลูกเลยนะ ได้ประตูเสริมช่วยชีวิตไว้ เอาไงจะเอาเสมอไหมนะครับ ดูก่อนว่าเขาจะเอาเสมอหรือเปล่า ถ้าเสมอก็ต้องเปลี่ยนเทคนิคมาจัดการกันหน่อยนะอันนี้น่าจะเปิดอัตโนมัติแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหโอเคแต่ปล่อยออกครับ เอาละครับเรายังได้ครองบอลอยู่นะครับ กาโปครับยาวมาแม็กเลเตอร์ครับจ่ายเข้าในไม่จ่ายครับ โอ้โหเรียบร้อยแล้วออก เราได้ทุ่มฮะแล้วทุ่มไกลเลยครับยาวไปด้านในนะครับเราเบียดได้บอลแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหหลุดออกนอกกรอบ ทำไมไม่จ่ายให้เพื่อนก่อนแล้วตอนนี้ก็หัวแดงแล้วนะครับทุกคนนะ หัวแดงแล้วแต่ก็ยังเฟี้ยวอยู่ เอาแล้วแล้วก็หมดเวลาเรียบร้อยนะครับไม่กดดูด้วยนะครับชนะเป็นสองประตูต่อหนึ่งและนี่คือโหมด Manager นะครับไปดูอีกเกมนะทุกคนนะว่ามันจะ เฟี้ยวไหมนะครับ มาครับเกมที่สองมาดูซิว่ามันจะยังพอสู้ไหวไหมนะครับ ผมก็มาในแผนเดิมเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ สี่ สาม สาม Attack นะครับ รอที่นักเตะตรงตำแหน่งนะครับก็อาจจะเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน โอ้อันนี้ทีมอะไรเนี่ย อ๋อสะสมรวมๆมา เดี๋ยวจะลองเอาซาร่าลงเล่นดูนะครับจริงๆนี่อยากให้ซาร่าเล่นหน้าเป้านะครับมันต้องเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้มันไม่มีไอ ไอ ตัวตำแหน่ง หน้าเป้ามาให้นะครับ แต่ก็เล่นได้นะเปลี่ยนลงไปก็เล่นได้ทุกครั้งนะครับ ไปครับเฮียซ่า จะแสดงปาฏิหาริย์อะไรอีกหรือเปล่านะครับ <laughs> รอลุ้นอย่างเดียวเลย เอาละครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้มัน เก่งอยู่ เปิดได้ไหมยาวมาลูกนี้แล้วมงโอ้โหไม่ได้ น่าเสียดายฮะ แล้วเป็นทุ่มฝั่งเราไม่มีใครวิ่งเข้าไปเอาบอลเลย <laughs> ทุ่มไกลเลยลูกพี่คันนี้ ติดไหมล่ะ อืม เห็นแวบๆเหมือนเขาใช้มัชเชโน่ด้วยเมื่อกี้ใช่ไหม ยูเปโลครับ เนตเวดครับ ป่าแปงครับจ่ายเข้ากลางมา อยู่เซบิโอยืนเฉยก็เสร็จเดียวลูกนี้ เสร็จบักฟิล์มผมแน่ จ่ายยาวเข้ามาครับมีด้านในนะครับจ่ายไหมโอเคมาพลิกตัวสักหน่อยครับเคียซ่าโอ้เคียซ่าจะเปิดทำไมเราอยู่หน้ากรอบแล้ว อะไรวะ ยิง ติดเพื่อนกัน ยังไง ยังอยู่วะ โอ้โห โอ้โห ยังไง สับไก่ลูกนี้แล้วเป็นไงเอ้าหูแล้วเข้าฮะ แล้วเป็นกาเฟนแบกฮะนี่คือลูกแรกฮะโอ้โหเฉียบขาดมากครับลูกยิงมาดูภาพช้าฮะโอ้โหนาทีที่สามสิบเท่านั้น ใครจะไหว โอ้โหดูจังหวะฮะ สุดแขนแต่ล้างไว้ไม่ถึง นะ มาครับ เนี่ยเอาใจมาเชโน่ตัวเดียวกันกับผมเลย เอาเบเด้ ส่งไหมส่งทะลุออกข้างไป ได้ไหม เด็ดเวดเรียบร้อยครับเจอเคเคสดักโอ้โหแล้วกรรมการเป่าหมดครึ่งแรกครับ อืม หนึ่งประตูต่อศูนย์นะลูกแรกจัดไปครับ ฝ่ายตรงข้ามทำการได้ปรับเทคนิคนะ ไม่รู้ว่าปรับเป็นแบบไหนนะครับ ก็ต้องมาสู้กันสักหน่อยครับ เราไม่ปรับอะไรทั้งนั้นนะครับตัวละครไม่เปลี่ยนแผนไม่ปรับ พร้อมสู้เสมอ จัดไปฮะ สวยเลยเวทโอ้เวททิ้งบอลอีกแล้ว มันชอบทิ้งบอลนะไอ้ตัวเนี้ย จะรักษาการ ครองบอลให้ได้นะ เอา ยังไงครับ โอ้โหออกนอกกรอบไปครับจังหวะนี้ ยากเหมือนกันนะ เขาก็เปลี่ยนตัวในส่วนของนักเตะลงมานะครับ มา เวียดครับ แล้วลูกนี้แม็กเลเตอร์ กักโปครับ กัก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 โป กักโปขอดีๆไม่ต้องเปิดโยนโอ้โหโยนอีกแล้ว มันไม่ได้กินเขาหรอกลูกเปิดโยนน่ะเปิดโมงน่ะ เอาแล้ว เกือบโดน โอ้โหโดนปะเนี่ยเปเล่ ยังได้อยู่ครับ นี่ไง กองหลังคุณภาพ เอาแล้วครับกักโปลูกนี้ขอดูหน่อยว่าจะยิงไหมลูกนี้แล้วหลุดเข้ากรอบไปแล้วซัดเรียบร้อยครับแล้วเป็นกักโป โอ้โห ช่ำเลยฮะลูกนี้ โอ้โหดูฮะจังหวะนี้ ฉีกออกข้างไปครับแล้วก็สับด้วยซ้ายก้อยด้วยซ้าย เต็มข้อฮะ แจ่มจัด แล้วก็อาจจะต้อง เอ๊ หน้าเป้าดีกว่า เปลี่ยนไปหน้าเป้านะครับนาทีแปดเจ็ดแล้วโอ้โหเปลี่ยนไม่น่าจะทันวะ ไม่น่าจะทันได้ใช้ซาร่า ซาร่าเอสทีโอ้โห เป่าเลยครับเป่าเลยครับ อืม อือหือ เอาละครับ แล้วก็หมดเวลาครับ จบไปที่สองประตูต่อศูนย์นะ โอ้โห ดูฮะ เป็นจังหวะที่ดีกับทุกจังหวะเลยนะครับสำหรับการฟูลทีมนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ เดี๋ยวอยากดูนักเตะตัวไหนนะครับ หรือว่าผมควรซื้อนักเตะตัวไหนเข้าทีมก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้มาฟูลลิเวอร์พูลเมเนเจอร์ให้ทุกคนได้รับชมกันนะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ